ไม่อยากเอาเมียมาเลยละงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่าผัวเมีย ใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียร์ต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยมาช่วยลูกหัวเพราะเขาเป็นผัวลำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ
ทำบุญ
จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ
ลงไปเต้นกับพี่ๆนะอสมหน่อยเร็ว
ต้องนั่งเป็นใบ ทาง ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้าน
เต้นกับพี่เขาหน่อย
มาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญหัวใจ
ข้างหน้าเลยครับ
พยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียก็สะกิดเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยละงานนี้ไม่อยากพกเมียเลยเราพอไม่ได้เมาพอไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง พอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปอีกเซ็งเมียบนเย่งเย่งเมียบนเย่งเย่ง
หยุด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 
ง่วงนอน
หยุดหยุดหยุด เป็นไรกัน เอาพี่พี่อสมเนี่ยนะ เอาอย่างนั้นเต้นกันสามคนเต้นเอา ดนตรีไม่ต้องเต้นสดๆเต้นแบบไม่มีดนตรีดูสิคุณกับพี่พี่อสมจะเต้นได้ไหม
เยอะเว้ย เอฟ ซี ด้วย
เฮ้ย
เหยิน
อะไร
ดูแล้วเหมือนกายภาพบำบัด
เดี๋ยวกูถามจริงกินเข้าไปกี่ใบอะฮะ ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณพี่มากครับตบมือให้พี่อสมหน่อยครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ น่ารักนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจะไม่ตบมือพวกเราเหยินสกอร์เปียนสักนิดเหรอครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับผม
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ
ให้ปรบมือพวกเราขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยขอให้หล่อทุกท่านเลยนะครับ
ครับแล้วคนไหนที่ไม่ตบมือให้เรา
ก็ขอให้รวยกับคนที่ตบมือนะครับ
ก็สบายอกสบายใจเมื่อวานถูกหวยกันรวยเบอร์กันไป
ครับแต่วันนี้ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่โป้งเหน่งด้วย
นี่ไง
นะฮะเราก็เป็น
ซึ่งเป็นพี่ชายที่น่ารักอีกท่านหนึ่ง
กับผมก็ท่านก็มีแต่ให้ตลอดมาช่วยกันตลอด
วิชาทั้งนั้น
นี่แหละ
สุดยอดเลย
รถที่ผมขับทุกวันเนี้ย
ฮะ
รถพี่เขา
รถพี่พงเอง
ใช่แล้วมึงคิดดูตอนดึกๆอ่ะ
เออ
ตอนพี่เขาตายวันแรกอ่ะ
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยแต่ดังปิ้นปิ้น หวยออก
เออเอาหวยออกด้วย
ทะเบียนรถเต็มๆสี่ศูนย์ห้า
อะ
ถูกร้อยคูณร้อยไม่กล้าไปรับตังค์
เอาทำไมมึงไม่ไปรับอ่ะ
บนกุหลวงพ่อที่วัดช้างใหญ่ไว้
บนว่าไง
จะปล่อยนกสองตัว
โอ้ยก็แค่นกกระจิบนกกระจอก
นกแอร์
โอ้ยบนปล่อยนกแอร์เลย
ไปคุยกับการบินไทยก็บอกลำละแสนแปด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโคตรถูกเลยแสนแปด
ปีกยังซื้อไม่ได้เลย
ที่นี่เพิ่งมาครั้งแรกวัดช้างใหญ่
นี่ช้างใหญ่เมื่อก่อนมาฤาษีเนนก็ไม่ได้เลยมาทางนี้ไง
ครับ
ขับรถวนไปวนมาแล้วหลงทางด้วย
เอา
วันนี้ไปเจอผู้หญิงเขาเดินข้างๆทางอ่ะผมก็เลยตัดสินใจถามเขาเลย
ถามว่า
น้องๆวัดช้างใหญ่ไปทางไหน
น้องเขาตอบไหม
คุยตอบน่ารักมาก
ตอบว่า
ไม่รู้เพิ่มมาอยู่ได้สอสาววาง
จะเด็กบางปะอิน
บางปะอินที่ไหนพม่าทั้งนั้นเลย
ช่วยกันทำบุญด้วยนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทำบุญกันอยู่ครับผม
ครับ ช่วยกัน
แล้วก็มียาสีฟันสมุนไพรของพี่ถั่วและ
นะ
ยาสีฟันใช้ดีครับใช้แค่เม็ดถั่วเขียวหลอดหนึ่งนี้ใช้ได้สี่ห้าเดือนนะ
ครับ อ่า
ใช้เสร็จฟองอย่าไปทิ้ง
เอาไปไหน
ซักผ้าต่อ
ฟองเยอะ
ฟองเยอะเหรอ
ฟองโคตรเยอะเลย
แต่สะอาดสะอาด
แล้วซักผ้าต่อนะ
อ่า
ถ้าไม่ตกเขียว
ทำไม
ใส่ผ้าชามัวขัดหลอดไฟได้ด้วย
ใช่
หน้ารถสว่างเลย
ใช้ดีจริงๆใช้ดี
สารพัดประโยชน์นี่พี่พี่อีทเชิญยิ้ม
นิมนต์หลวงพ่อครับ
หน่อยพี่อ่ะพี่อีท
พี่เชิญยิ้ม
ทำบุญได้เลยนะครับนี่ผู้จัดการตลกอีกท่านหนึ่ง
คนละสิบยี่สิบบาทแล้วแต่กำลังศรัทธาท่าน
ใช่ใช่
เงินทุกบาททุกตังค์เราไม่ไปไหนแล้วก็ทำบุญให้กับพี่โป้งเหน่งเรานี่แหละ
ครับช่วยกันนี่
ช่วยกันเล็กๆน้อยๆ
นี่เมื่อกี้มีรายการก็โทรมา
โทรว่าไง
รายการของพี่หม่ำโจ๊กกับโจ๊กเขาบอกต้องการตลกแบบเหยินหาตลกในคณะสักคนเสียงดีๆไปร้องเพลงได้ไหมผมบอกเสียงผมมันไม่ดี
เออ ได้รางวัลเปล่าวะ
ก็ ค่าตัวห้าหมื่นอ่ะ
โอ้โห
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ต่อเทป
คนรั
ได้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 
ก ตอนชะตา ของพี่
มันมีกติกาไหม
ก็นิดเดียวเดี๋ยว
มันมี
กลับบ้านสองทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เพียงเพียงห้องเปล่า
โอ้โห เป็นที่อะไรกันเนี่ย
กูอยากร้องเพลงกูอยากได้ห้าหมื่นกูเดือดร้อน
ไม่ทันแล้ว
ทำไม
ใครยืนใกล้กูก่อนกูให้ร้องก่อน ร้องก่อน
งั้นเดี๋ยวตอบกูนะ
ลองนะ
ครับ
มีกติกาใช่ไหม
มีดิ
เอากันเดี๋ยวที่อะไร
กติกามีว่า
ร้องดีเนี่ย
ก็กูคนที่สองมึงจะแรงกูทำไมอ่ะ จับไปแล้ว
โถ่ เถียงในใจไอ้เหี้ยเถียงในใจไอ้จัดที่มาเถียงที่อะไรเสียงดัง
ยืนนิ่งเลย
เออ ร้องก่อนเลยบุ๊ท
กติกามีว่า
ร้องดีมีคะแนน
ร้องดี
มีคะแนน
มีเสียงตบมือ
คะแนนคูณสอง
มีเสียงกรีดกราด
คะแนนคูณสาม
รักผมชอบผมเสียงตบมือดังๆนะครับ ขอบคุณครับ
ตุนไว้ก่อนเลยห้าคะแนน
ยังไม่ทันร้อง
ห้าคะแนนรับไว้ก่อนนั้นหน่อยเนาะ
ขอบคุณครับ
จะร้องเพลงของใคร
พงศิษฐ์คัมภีร์
ชื่อเพลง
ขอโทษ
จัดมา
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา
เทียบ
แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด ครับครับครับโอ้
ร้องดีนะ
ดังด้วย
เมื่อกี้ตุนไว้ก่อนห้าคะแนน
ครับผม
รับอีกสามคะแนนเป็นแปดคะแนน
แปดคะแนน
ครับ
เฮ้ยทำไมให้น้อยยัง
ก้มหัวมารับคะแนนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อะไรอ่ะ
คะแนนสะสม มาหลวงพ่อไม่ต้องเถียงหลวงพ่อเข้ามาแล้วหลวงพ่อ
ไหนบอกร้องก่อนไง
ไม่ไม่ทันแล้วจับไม้แล้วร้องเลยหลวงพ่อ อ่ะ
กติกามีไหม
มีสิ
ว่า
ร้องดีมีคะแนน
ร้องไม่ดี
ไม่ได้คะแนน
งั้นกูไม่ร้อง
เป็นตายเท่ากัน
พ่อแม่
พี่น้องอ่ะ
พี่น้องที่เคารพเราไม่เคยรู้จักกัน เราไม่เคยคุยกัน
ครับ
และเราก็ไม่เคยเห็นหน้ากัน เวลาผมร้อง อย่าตบ
ถ้าตก
กูต่อย
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ดิมันได้ไงเผื่อเขาชอบอ่ะร้องเลยจะร้องเพลงของใคร
ผมจะร้องเพลงของแสงจันทร์
ชื่อเพลง
มาลีหัวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
จะร้องเพลงของใคร
ร้องเพลงของแสงจันทร์
ชื่อเพลง
มาลีหัวหน้า
ติ๊งตอง
อะไร
จะแล้วร้องเพลงของอาจารย์ไข่มาริฮอนน่าชื่อเพลงแสงจันทร์
เออ อ๋อพูดอย่างนี้ใช่ไหม
จัดมา
ดนตรีเข้าอาจารย์
เพราะๆนะ
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้า อรชรป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง
เกียบ
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ว่าแสงจันทร์กระจ่าง ตกอยู่ในทางสัญจรคิดถึงนางฟ้าอรชรป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง โอ้
คนคนเขารักมึงทั้งงานเนาะ รับไปสิบแปดคะแนน จับไอ้จับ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 อะไรก็หุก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  ก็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 หัวกด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ตีผิด
ไม่บอกไอ้เหี้ย ตาลายไปหมดแล้วเอ้า คนต่อไป คนต่อไป ทำอะไรอ่ะ
มึงสั่งว่าไง
คนต่อไป
กูก็คนต่อไป
ตลกไอ้ ไอ้เหี้ยทางเข้ายิ่งทางเข้าไม่ขู่ขาไอ้เหี้ยจะข้าว
อะไร อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็มึงบอกคนต่อไปกูก็คนนะกูผิดตรงไหนอ่ะ
ตลกตายเลยมึง
จริงๆไอ้แกหาพ่อ
บ้าจี้จะร้อง
ไอ้นัทในวัดในวาก็ชัก
จะร้อง
ยี่แกไอ้นัทไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจิกหน้าแม่งเลยนัท
ไปแกล้งมันมันบ้าจี้ จะร้องเพลงของ
เดี๋ยวกติกา
อะไร มีสิ
กติกามีอยู่ว่า
ร้องดีมีคะแนน
ร้องไม่ดี
ไม่ได้คะแนน
มีเสียงตบมือ
คะแนนคูณสอง
มีเสียงกูดการด
คะแนนคูณสาม
ท่านที่รักที่เคารพทุกท่าน รักผมชอบผม นั่งหลับไปเลยครับ คิดซะว่าผมไม่ได้อยู่ในวัดนี้
เผื่อเขาชอบล่ะ
ไม่ต้องนั่งหลับไปเลย
จะร้องเพลงของใคร
เอกชัยศรีวิชัย
ชื่อเพลง
ช้ำรักจากปากใต้
จัดมาหวานหวานเลยนะ
โอ้
หวานหวานนะ
หลับไปเลยครับ
สิบแปดคะแนนนี่เขานำไปแล้วนะ สิบห้าสิบห้า
ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา ยาโมตา ตะบา ยา ช่วยหน่อย ผมว่าเพพายตะกายรักที่โล
โอ้ย
หัวใจน้องโอยตะบา ลา
สุดยอดเป็นนักร้องที่ร้องเพลงได้เฮี้ยมาก ร้องเพลงได้เพี้ยนไปเพี้ยนมา เป็นเวรกรรมของแขกผู้เกียรติที่มาดูมึงในวันนี้ เอาไป คะแนนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยมึงลำเอียงแล้วลำเอียงแล้ว
ทำยังอะไร
กูเนี่ยตั้งตั้งสิบแปดสิบห้าไอ้นี่แปดคะแนน
คะแนนเดียวพอแล้ว
มาเอ้ยลำเอียงแล้วมึงอะ
ร้องเป็นเพี้ยนเฮี้ยให้อะไรเยอะแล้ว
โอ้ยตั้งให้เยอะ
เฮ้ยคะแนนเดียวเอากล้องหัวมาเอาคะแนน
เอาเหี้ยอะไรเยอะแยะ ไป
เอาไหมคนละคะแนนเอาไหมมึงอะ
ไม่เอาเจ้ากูเอายี่สิบไปแล้วดีแล้ว
พวกข้าโพดตอนนี้ดีใจกับกรุงเทพมหานคร
ที่ได้ท่านผู้ว่าชัชชาติ
ได้ผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
ตีสามตีสี่ท่านลุกออกมาวิ่งแล้ว
ท่านออกมาออกกำลังกายไปด้วยวิ่งเยี่ยมพี่น้องประชาชนตรงไหนน้ำขังน้ำพายุตรงนี้ไฟไหม้รีบไปสุดยอดอ่ะ
เออ ท่านไปเลยอ่ะ
ไปถึงที่
เออพอวิ่งวิ่งวิ่งประชาชนเห็นเขาก็ทักทายนะ
ว่า
โอ้ยท่านชัชชาติไปอยู่ที่ไหนมาทำไมเพิ่งมา
ประธานเพิ่งมาเลือกตั้ง
เออเมื่อท่านประยุทธ์ก็ออก
เออ
ออกนอกพื้นที่เหมือนกัน
เออ
พอประชาชนเจอก็ถามเหมือนกัน
ถามว่า
โอ้ยท่านนายกเมื่อไรจะไป
นะ ไปไหน
ไปลงพื้นที่เหมือนท่านชัชชาติจะได้ดูแลประชาชน
พวกเราพูดตอนนี้บ้านเมืองเรามีนายกรัฐมนตรีหมดยี่สิบเก้าท่าน
ถูกต้อง
ท่านประยุทธ์เป็นคนที่ยี่สิบเก้า
ใช่
นายกยี่สิบเก้าคนชอบใครเป็นพิเศษไหมในดวงใจมีไหม
เอาแบบในดวงใจเลยนะ
ในดวงใจอ่ะ
ผมชอบอดีตนายกทักษิณครับ อ่าทำไมมีเป็นยอมๆเว้ย เยอะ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 
โอ้โหอย่าตบมืออย่างเดียว
ครับ ครับ
ให้เงินสนับสนุนพรรคกันด้วยครับผม
ครับผม ให้เงินสนับสนุนพรรคไม่เอาเข้ากระเป๋าเอาทำบุญให้กับพี่โป้งเหน่งเลย
ชอบใครนะ
ชอบท่านทักษิณ
เหตุผล
เพราะว่าท่านเนี่ยเกิดมาแล้วมีราศีถูกโฉลกกับทองมาก
ยังไง
ตั้งชื่อลูกสามคนเกี่ยวกับทองหมด
คนแรก
พานทองแท้
คนที่สอง
พิมพ์ทองทาน
คนที่สาม
แพรทองทา
มีทองหมด
แต่ตอนนี้กลับบ้านไม่ได้เพราะทองนี่แหละครับ
ทองไหน
ลิ้มทองกุลครับ เห็นไร้ด่ากันทุกวัน
นายกยี่สิบเก้าคนชอบใครบูธ
ผมชอบนายกประยุทธ์
<laughs> มีชอบอยู่คนหนึ่งไว้เอาไว้ ยังไงก็ชอบ
ครับผม
พลังเงียบเขาเยอะ
ผมเนี่ยองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่
จริงปะเนี่ย
ฟังก่อนฟังก่อนจะเล่าให้ฟัง
เล่ามาสิ
ผมมีเพื่อนใน Facebook ประมาณ สามสี่ พันคน
เออ
ผมโพสต์ Facebook เลยนะ
โพสต์ว่า
ใครไม่ชอบลุงตู่
เออ
ใครเกลียดลุงตู่ ใครว่าลุงตู่
เออ
ลบเพื่อนผมทิ้งได้เลย
สุดยอด
ตอนนี้สบายใจมากครับ
เหลือเพื่อนกี่คน
เหลือกูกับลุงตู่สองคน
อ้าว
และสามสี่พันคนมึงอะ
ก็นั่งอยู่แถวนี้เลย
ยังไงลุงก็น่ารัก
ทำงานอยู่หรือมั้ง
เออ
เอาเถอะลุงเขาก็ทำงานหน่อยเขาแต่ทำเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ใครเป็นไร
ใครเป็นลม ฮะแล้วใครมา
บอสอ๋อบอส เอาพี่เป็ดป่ะ
ไม่ใช่ ใครวะ เอาไอ้บ้าพูดถึงมาปั๊บเลยมายังไงวะเฮ้ย มาไงวะ
สุดยอด
ครับ
กราบขออภัยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยครับผม
กราบขอประทาน
ขณะนี้ท่านนายกได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับตอนนี้ท่าน
ขอเสียงตบมือให้ท่านสัก
ครั้งหนึ่งครับผม
ตบมือต้อนรับนายกหน่อยครับ
วันนี้ท่านมา
ขยันเชียร์จังเลยอ่ะ
โอ้โหเหยิน
ว่า
มึงดูหน้าสิ
ทำไม
ไอ้เหี้ยมาเสมือนเชียว ตกใจทั้งงานไม่เห็นเหรอ
เช็คก่อนว่าตัวจริงหรือตัวปลอม
เอ้าเช็คได้ด้วยเหรอ
ตัวจริงตัวปลอมเช็คไม่ยากครับ
เช็คยังไง
เดี๋ยวเช็คให้ ท่านครับ ลองชี้หน่อยครับ ยิ้มนิด ยักคิ้วหน่อย เหมือนไหมครับ ยอมรับว่าเหมือนมาก
เหมือนท่านประยุทธ์
เหมือนจะเข้าคุกทั้งคณะ วันนี้ท่านมาแล้วให้ท่านพูดอะไรสักนิดเต็มที่
เชิญครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพ ทุกท่านสบายดีนะฮะสบายดีนะ
สบายดีครับ
นี่งานอะไรเนี่ย
ชาปนกิจพี่โป้งเหน่งเชิญยิ้มวันนี้ขอบคุณพ่องานใหญ่ฤาษีเนนด้วย
เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เรียกเป็นเพื่อนเลย
ท่านฤาษีเนร
นี่ฤาษีเนน
คุณนายกครับปะโท
นี่เจ้าของของที่
กูเจ้าของประเทศ
รู้ว่าท่านนายกแต่ท่านนายกเซินเจิ้น
อะไรเซินเจิ้น
ของปลอมไงเอานี่มามีอะไรพูดเต็มที่เลย
ใครมีอะไรถามไหมครับมีไหม
ใครมีอะไรถามครับให้คนหนึ่งคำถามครับยกมือถามได้เลยครับ
ไม่มีกลับนะ
ใจเย็นครับ
ถามได้เหรอท่าน
ถามได้
อย่าโกรธกันนะ
ได้
ถามเลยท่านตอนนี้น้ำมันแพง น้ำมันแพงท่านจะแก้ไขปัญหาไง
น้ำมันแพงก็เดินดิ
เออน้ำมันแพงก็เดิน อ่ะหมูก็ไม่แพงหมูแพงทำไง
หมูแพงกินไก่
ไก่แพง
กินเป็ด
เป็ดแพง
ไม่ต้องแดกแม่งเลย
ทำไมตอบอย่างนั้นนะท่าน
เออมันแพงอ่ะ
วัคซีนในฉีดยัง
วัคซีนฉีดมาสองเข็มแล้วครับ
เข็มแรก
ทีละ
เอาละ ลักษณะพี่เขาไม่ชอบลุงตู่
ไปพี่บองเหน่งไม่ชอบลุงตู่ไปไปไปซะไป
นี่
เดี๋ยว
พอตั้งมาตั้งนานไม่ล้ม
นี่
ไปไหว้เขาก่อนไปไหว้เขาก่อน
มีอะไร มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะผมมาไหว้พี่วันแรกเลยนะ
ลมมันพัดลมพัด
ลมมันพัดลมมันพัด
ลมพัดละ
ตกใจเลย
พี่อีทพี่อีทไม่ต้องถือให้ลุงตู่เอาตู่ถือดีกว่า
ลงไปยืนประคองลูกดีกว่าไหม พบกับท่านนี้ดีกว่าครับ
ใคร
ตอนนี้มาอีกท่านแล้วครับ
ใครฮะ
พี่ใหญ่ครับรองนายกวันนี้มาครับกราบเรียนเชิญท่านครับมา
เอาให้มาเลยเหรอ
มาด้วยวันนี้มาแล้วไหนๆมาแล้วมาแล้ว ขอหยอก
ท่านมายังไงเนี่ย
ท่านสนิทกันสนิทกัน
อ๋อ
โอ้ยเหี้ย
ทำไม
เหมือนนะกูอีก เหมือนคณะมึงนี่ไม่เกินปีเนี่ย
ฮะ ดัง
ติดคุก
สวัสดีลุง นี่มางานอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
ที่นี่ที่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
เขาบอกไม่รู้ไม่ได้ครับตัว
งานเผาโป้งเหน่ง
ก็พูดไปสบายดีนะ
สบายดี
วัคซีนฉีดยัง
ฉีดแล้ว
ฉีดกี่เข็ม
หนึ่งเข็ม
ฉีดยี่ห้ออะไรไป
แอคซ่าไวอาก้า
ฉีดเข้าไปแล้วเป็นไง
โอ๊ตแข็งทั้งคืนเลย
อะไรแข็ง
ตา
และยอดคนติดโควิดตอนนี้ลดลงทุกวันลดลงทุกวันเป็นเพราะอะไรโควิดถึงลดลงทุกวัน
เพราะมันไม่ตรวจ
ถ้าตรวจ
ติด
ถ้าไม่ตรวจ
ไม่ติด
เพราะฉะนั้นเราอย่า
อย่าตรวจ
ถ้าตรวจ
ติด
คนในงานเนี่ยถ้าตรวจเป็นไง
ติด
ไม่ติด
เออไม่ติด วันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่สิบเจ็ด
อ๋อสิบเจ็ดยังไม่ติด จะติดวันที่สิบเก้า
เพราะอะไร
โควิดสิบเก้า
ไปไปนั่งดีกว่าไหม อ่ะลุงวันนี้ลุงมาแล้วให้ลุงร้องเพลงดีกว่า อ่ะลุงตู่ร้องเพลงให้ฟังร้องเพลงดีกว่า
ได้ครับ
มามามาร้องเพลงก่อน
มาแล้วลูกจ๋าเจ้าโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากได้อยากได้
เดี๋ยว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 โอ้โห สุดยอด แข็งแรงจริงๆนี่เต้นโกโกวาได้ด้วยเหรอ
เออ ใช่ เพลงนี้เชย
ขอเพลง
ขอเพลงได้ไหม
เพลงอะไร
ว่าเอ๊ะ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 
ใครจะร้อง
ไอ้ลุงตู่ร้อง
ใครเต้น
เดี๋ยวผมเต้นเอง
ลุงตู่ร้องได้ไหมวอยเออะคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนนะหน่อย
สบาย
วอยเอนะ
ได้
จัดมา
โอเค Are you ready? Man United ไปเอ
เดี๋ยวหยุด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 นะ ไอ้เหี้ยฟังก็ว่าเอ๊ะเอ๊ะคำเดียวอะ คำแรกอะไรนะ
โอเค
คำที่สอง
Are you ready?
คำที่สาม
Man United
อะไรนะ
Man United
อ๋อแมนยูไนเต็ด <laughs> ชัดเลยอ่ะอ่ะลอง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 อ่ะลุงเต้นเอาวะ
โอเค Are you ready? Man United ไปไปไป
หยุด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 
หยุดทำไมกำลังมันเลย โอ้โหเพลงนี้เก่า
มีเพลงใหม่เหรอ
มี
เพลงอะไร
เดี๋ยวกูร้องเอง
อ่ะลอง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 อ่ะ
วายตายแล้วครับตาครับได้ไปดูคลองเตย วายตายแล้วครับ ครับได้ไปดูคลองเตย
หยุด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  วันวันไม่ทำอะไรทำอะไรเนี่ย
มึงงงเลยเนี่ย
งงอะดิ
กูก็เล่นติ๊งตองไอ้ดูติ๊งตองทั้งวัน ติ๊งตอง
เขาเรียก TikTok
อ๋อติ๊งตอง
ดู TikTok ทั้งวันเลยเหรอ
เอ อ
โอ้นี่สุดยอดเลยนะเออเออเออบางท่านถามว่าเล่นเป็นท่านประยุทธ์อย่างนี้เล่นเป็นท่านประวิตรอย่างนี้ไม่กลัวกันบ้างเหรอ
อืม
กลัวไหมครับ
กลัวครับ
เอากลัวแล้วมาเล่นทำไมเนี่ย
ชั่วโมงนี้ไม่เล่นเป็นพวกท่านจะเล่นเป็นใคร
เออ
ตัวผมเนี่ยเป็นตลกล้อข่าวล้อการเมืองมาตั้งแต่สมัยอยู่กับพี่บ๊อบสกอร์เปียน
ใช่
เมื่อก่อนไม่มีสื่อโซเชียลพวกผมเป็นตลกที่ออกทีวีไม่ได้
เออ
มันเป็นตลกใต้ดิน
ครับ
พอตอนนี้มีโซเชียลแล้วไปเล่นงานคนนู้นก็ถ่ายคนนี้ก็ถ่าย
คนนั้นก็แชร์ไปเยอะแยะ
กระแสมันไป
ครับ
ไม่สบายใจครับเออเลยส่งคนไปขออนุญาตท่านนายกประยุทธ์
ดีมาก
สองเดือนแล้วครับ
แล้วท่านว่าไง
ไอ้คนไปขออนุญาตจะไม่กลับมาเลย
ไอ้นั่นไปไหนวะ
น่าจะไหว้พระอยู่แถวอยุธยา เดี๋ยวยังมีรายการโชว์กันอีกเดี๋ยวให้นายกลาแขกกันเป็นทางการดีกว่านายกลาแขกเลย
แขกไม่ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย ลุงตู่ลุงป้อมลาดีกว่า
ความ
ไม่รู้ไม่รู้
พี่ลาดีกว่าลาดี
อ่ะงั้นพนมมือแล้วพูดพร้อมกัน
ๆยังมีรายการอีก
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ที่มาในงานนี้
ที่มาในงานนี้
และต่อไปนี้
และต่อไปนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวาร อะไรตู่
จะทำสังฆทานในป้ามึงเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับที่เมตตาพวกเราไว้อะไรกับพี่โป้งเหน่งด้วยพี่ชายที่แสนดีของเรา
ใช่
นะครับผมอ่ะไปกันก่อนครับจากพวกเราเหยินสกอร์เปียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกับพี่เชิญยิ้มแล้วก็พี่ทะเลนะ
ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานของคุณเหยินสกอร์เปียนนะฮะผ่านไปนะฮะก็มีสิ่งละอันพละน้อย